ครับก็ขอสวัสดีทุยสวัสดีทุย สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้นะครับ เออก็ผมอยากได้ Robux สัตว์ โอเค ฟรี ไม่ใช่ Free Fire Max ผมหมายถึง Robux ใช่ Robux no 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 ตัว X ครับ ไม่ใช่ตัว G ใช่ใช่ใช่ โอเค แอปนี้ครับผมไม่ใช้ โอเคลองโหลดไปหน่อย ก็คือวิธีทำ เออช่างแม่มันนะ โอเค แป๊บนึงเด้อก็นะครับ โอเคนะครับ ก็วิธีนะครับก็ ก็ใส่ชื่อตัวเองนะครับ โอ้เสียงดังจังวะ ก็นะครับ โอ้ โหลดเร็วเกิน ก็นะครับ วิธีนะครับ ก็ต้องใส่ใส่ชื่อ แล้วก็ เอออะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูในแอปเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะครับ เออดูมันว่าเอฟแล้วก็ต้องบอกมาดูกูก็เทโตโอ เคโอเคช่างแม่ม โอเคนะครับ ก็ใช้ชื่อตัวเองไปเลยนะครับ ชื่อใครชื่ออะไรนะครับ ก็โอ้ยเหี้ย เดี๋ยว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  โอเคนะครับ ช่างมันนะครับ โอเค เดี๋ยวมันขึ้นข้อความแบบนี้อภัยด้วยนะครับ ช่าง ช่างมันนะครับ อืม ก็นะครับใช้ชื่อตัวเองลงไปนะครับ ชื่อไม่ใช่ชื่อ โอเค ผมชื่อชื่อนางสามเจ็ดหก ไม่ผิดแน่นอน ก็คือนะครับ แล้วก็ใส่ Robux จำนวน ตัวใดก็ได้นะครับ แต่อย่าเกินห้าพัน Robux นะครับ ผมจะเอาแค่ เอาประมาณ สี่พัน Robux แล้วกัน โอเค แค่นี้นะครับ ก็นะครับ วันที่หนึ่งใช้แอปเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง อ่ะที่อะไรนี่ ไม่ใช่นะครับ คนละแอปกันนะครับ โอเคนะครับ อืม ก็กดไปนะครับ แล้วก็ลงห้าดาวด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ได้นะครับ อืม แล้วกูก็ลงห้าเอาทุย
เสพยาบ้าออกมานี่
ออกไปด้วยนะครับ ก็นะครับ ก็ลงห้าดาวไปนะครับ ดีดีดีอยู่ ก็ลงแบบดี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 ทุย โอเคนะครับ โอเค โอเคครับ แค่นี้รอวันพรุ่งนี้นะครับ ฝันดี ไม่มีนรกเกิดขึ้นใน